ที่เห็นตรงนู้นนะครับ คือบ้านที่หมอหมีพักนะครับ บ้านหลังนู้นนะครับ หลังจากออกจากอุทัยธานีครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรี ไปนอนนากันที่วันนี้นะครับ เช็คกับทางฟาร์มสเตย์โฮมฟาร์มสเตย์นะครับ ตอนนี้ข้าวก็เพิ่งงอกได้ไม่กี่วันนะครับ ดูว่าจะเขียวไหมนะครับ ไปดูครับ เริ่มเห็นทุ่งนาแล้วนะครับ บ้านปลายดิน วันนี้จะมานอนนา <laughs> บ้านปลายดินฟาร์มสเตย์นะครับ ก็อยู่อบตทับตีเหล็กนะครับ ยังอยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เริ่มเห็นทุ่งนาแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย ดูสิบ้านปลายดิน บ้านปลายดิน บ้านปลายดิน โอเคน่าจะเป็นตรงนี้ครับ สมบุกสมบันครับ อยากจะมา สัมผัสธรรมชาตินะครับ เห็นทุ่งนาแล้ว เห็นทุ่งนาแล้วนะครับ เห็นทุ่งนาแล้ว นาก็เริ่มเพิ่งหว่านครับเพิ่งหว่านเพิ่ง ข้าวเพิ่งงอกเพิ่งเกิดนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ใช่วิวเขียวแต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หมอหมีจะพักที่บ้านไผ่หวานนะครับ บ้านไผ่หวานดูครับ ต้องเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ครับ หน้าบ้านจะมองเห็นเป็นทุ่งนาเลยนะครับ ทุ่งนาเลย กำลังงอกนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาดูพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือห้องที่จะพักวันนี้นะครับ พอใจไหมบ้านหลังนี้ จะทำให้สักหลัง ท่อมไม้ไผ่นะครับคอตเทจนะครับ เปิดหน้าบ้านเราจะมองเห็นวิวทุ่งนาเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าห้องพักนะครับหน้าห้องพักของเราเป็นทุ่งนานะครับ ซึ่งห้องพักฟาร์มสเตย์นี้นะครับก็จะมีควายด้วยนะครับมีควายแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ แขกที่เข้ามาพักได้ทำกิจกรรมนะครับ ตัวนี้น่าจะตั้งท้องหรือเปล่าครับตัวนี้ มีกี่ตัวครับอยู่นี่
สี่ตัว
สี่ตัวตัวเมียหมดเลย นี่คือบ้านปลายนา ของแท้นะครับ สัมผัสทุ่งนา มีควายอยู่4ตัวนะครับควายเผือก2ดำ2นะครับตัวเมียนะครับ มาดูห้องอาบน้ำครับห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำคุณนายครับวันนี้ เหมือนกันครับ ไม่มีฝักบัวครับไม่มีฝักบัว น่าจะเปิดอย่างนี้นะ
เต็มแล้ว
คืออ่างอาบน้ำนะครับเย็นนี้พ่อหมีกะว่าจะอาบน้ำแช่น้ำนะครับดูว่าเปิดยังไงก่อน อาบเย็นนี้ครับอาบเย็นนี้แล้วก็ดูทุ่งนาดูทุ่งนา แดดร่มลมตกครับเดินชมทุ่งนา ครับวันนี้ก็พาคุณนายนะครับมาดูที่นานะครับ <laughs> ที่มาดูไม่ใช่จะซื้อนะครับมาดูว่ากว่าจะได้มันลำบากขนาดไหน ปลูกข้าว บรรยากาศแบบนี้ได้กลิ่นโคลนสาบควายคิดถึงบ้านเลยครับ แปลงนี้ก็เพิ่งหว่านข้าวไปประมาณ5วันนะครับ ที่เห็นข้างหลังคือแปลงนานะครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ได้เวลากินข้าวเย็นพอดี กับข้าววันนี้ที่เราสั่งนะครับ2คนนะครับ
ยากันยุงนะคะ
แก้วน้ำพี่ อยู่ตรงไหนเอ่ย
มีหัวมุมด้วยนะคะพี่
นะครับนี่คือ เต้าหู้หมูสับนะครับเต้าหู้หมูสับ ตัวนี้คือปลาส้มครับปลาส้ม ปลาส้มนะครับ
ปลาส้มนะไม่ใช่ปลาเค็ม
เมนูวันนี้นะครับ2คนนะครับทาง ฟาร์มสเตย์ มีพร้อมให้นะครับ
ทั้งหมดนี้เลย
อันนี้เป็น
200
ปลาส้มนะครับ
ราคาจำไม่ได้
อันนี้น้ำพริก
แต่ทั้งหมด 200
ปลาทูกะปิปลาทู ไข่เจียว ต้มจืดนะครับ พริกกะปิน้ำพริกกะปิ
น้องตักอร่อยมากหมดไปครึ่งละ
พริกกะปินะครับ อันนี้ไข่เจียวครับไข่เจียวหมูสับครับ กินแป๊บเดียวหมดไปครึ่งจานแล้ว
อาจจะไม่ได้ อันนี้120
เมนูอาหารเย็นวันนี้ครับ มีอะไรบ้างเอ่ย ทั้งหมดเลยครับ200เท่าไหร่นะ
ไม่แน่ใจ270หรือ
200กว่าบาทนะครับดูสิครับ
อ๋อหรือ 300นี่แหละ
ไม่เกิน300บาทนะครับ เหมือนเดิมครับหน้าที่พ่อบ้านที่ดีครับแกะ ปลาทู กินเลยกับซีสลักไฟ <laughs> ปลาทูครับปลาทูน้ำพริกปลาทู
เดี๋ยว
นั่งทานข้าวดูพระอาทิตย์ตกดินครับดูอะไรที่ วันนี้เป็น <coughs> เมนูกับข้าวที่อร่อยมากเลยครับน้ำพริก ผัก ต้ม ต้มจืดนะครับแล้วก็ ปลาส้ม ไข่เจียว
กินไก่ทอดไหม
ไก่บะมอง มีทั้งเสียงกาเสียงนกครับวันนี้ เดี๋ยวก็ คืนนี้ ไก่ขันแน่นอนนอนฟังเสียงไก่ขัน เปลี่ยนสีอะไรละ
อืม
นั่งกินอยู่นี่ก็ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไป หลายแบบแล้วนะครับ
มันจะหนาวเหมือนเชียงใหม่ แล้วมันทำบ้านเป็นกระจกนอนดูดาวป๋าแจ็คก็จะมาเลยวะจะเอายายหมูมาพร้อมป๋าแจ็ควะ ห้อง นอนดูดาว
สวัสดีครับ สัมผัสบรรยากาศตอนเช้า ที่บ้านปลายดินนะครับ ไม่ตื่นก็ต้องตื่นครับ ไก่ขันปลุก2 ครั้งครับ เมื่อคืน ตอนตี 2กว่าๆนะครับ แล้วก็ ตี 5นะครับ นอนฟังเสียงไก่ขันครับ เช้านี้อากาศ สดชื่นนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ในรีสอร์ทนอกจากจะมีบรรยากาศทุ่งนาแล้วนะครับ ยังมี ไก่ครับไก่ เป็นไก่ ทั้งไก่แจ้ไก่สวยงามนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่มินิโคชินครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นไก่พันธุ์ ชิกกี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชิกกี้ชิกกี้ใช่ ตอนเล็กๆเขาขนเขาจะเหมือนกำมะหยี่ สำหรับที่เห็นข้างหน้านะครับ ก็คือบ่อกบครับ ไอตัวนี้แหละครับที่มันร้องกันทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะครับ นี่คือบ่อกบครับบ่อกบ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของ บ้านปลายดินฟาร์มสเตย์นะครับ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ปลาเยอะเลย 8 โมงเช้าก็ได้เวลาไปทานอาหารเช้าพอดีเลยครับ ครับ นี่ก็คืออาหารเช้านะครับ บ้านปลายดิน ฟาร์มสเตย์นะครับ Organic Farm นะครับ อาหารเช้าครับข้าวต้ม ปาท่องโก๋ ที่นี่ก็จะมีพิซซ่าเตาฟืนด้วยนะครับ แต่พอดีหมอหมีไม่ได้สั่งครับวันนี้กินอาหารเช้าแล้วก็รีบกลับด้วย ที่บ้านปายดินออร์แกนิคฟาร์มสเตย์นะครับ ก็จะเช็คเอาท์ตอนเวลา 11 โมงนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากเมื่อคืนนอนอยู่ที่ ทุ่งนาสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนอนที่ ทุ่งนาไหนนะ ทุ่งนาอยุธยานะครับ ก็ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามหมออีหมีด้วยนะครับ